เป็นเอเย่นขายสลากกินแบ่งรุ่นแรกๆเลยสมัยแต่ก่อน ขายสลากกินแบ่งด้วย ร้านนี้
บรรยากาศเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหคือคืนร้านอาหารส่วนมากจะจะไม่ไม่ค่อยมีเป็นย่านแรกที่เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ใหญ่ที่ใหญ่คิดว่าใหญ่ที่สุดนะฮะสมัยแต่ก่อน ทุกเช้าจะมี คนมาทานกาแฟ ปาตั้งโกแล้วก็อะไรกาแฟข้าวคั่วเองนะฮะร้านนี้ แล้วก็ปาตั้งโกก็ทอดเอง แล้วอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นเอเย่นลอตเตอรี่
ส่วนส่วนมากลูกค้าจะเป็นเป็นใครครับ
เป็นข้าราชการส่วนหนึ่งแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในย่านเขตเนี่ยส่วนมากเขาจะ เวลาเขาจะกินข้าวกินอะไรบางคนเขาไม่ได้ทำกินเองเขาจะมามากินอาหารเช้าก็มีโจ๊กมีไข่ลวกมี ไข่ดาวไข่อะไรที่เขาขายกันอย่างนี้ทุกทุกเช้าเลย ขายดีที่สุดฮะสมัยแต่ก่อนร้านนี้แหละ
เดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นนะครับว่ามีอะไรบ้างมี พาแนะนำให้หน่อยครับว่า
อันไหนครับ
เนี่ยครับมุมนี้เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> อ๋อสมัยแต่ก่อนโต๊ะโต๊ะเก้าอี้นี้ก็จะเรียงเต็มเต็มนี่หมดเลยฮะ เรียงโต๊ะแล้วก็
แถวนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้หมดเลย
ครับใช่ครับเป็นโต๊ะเก้าอี้เรียงแบบนี้หมดเลย รูปภาพเก่าผมก็ยังมี ที่บ้านนี้เขาตอนสมัยที่เขาเปิดดูนะฮะนี่ไง สมัยแต่ก่อน
โอ้ยังเก็บไว้ใช่ไหมครับ
รูปภาพเก่าครับเป็นรูปภาพเก่า ที่มองเห็นตัวนี้เป็นเตาสำหรับทำอาหารนะ ปรุงอาหารอันนี้เป็นเตาพวกล้าง พวกเนี่ยจะเป็นปรุงอาหารจะเป็นเตาสมัยก่อนใช้เตาถ่านนะฮะตัวนี้ เป็นเตาถ่านแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็ล้างถ้วยล้างชาม อยู่อยู่เขตบริเวณนี้ช่วงนี้เป็นที่ปรุงอาหารทั้งหมดเลย
ทำไมได้ได้เลิกไปอะครับ
ที่เลิกเพราะ คน เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแก่แล้วอายุมากแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบปีตอนนั้นนะเขาไม่สบายไปรักษาตัวที่กรุงเทพ ก็เลยเขาก็เลยต้องเลิก และรุ่นลูกหลานก็ทำงานที่กรุงเทพกันหมดไม่มีใครมาดำเนินการ ตามเจริญรอยตามพ่อแม่ เขาก็เลยปิดไว้เฉยๆ
คิดถึงไหมครับบรรยากาศแบบนี้
คิดถึงผมก็อยากให้ย้อนกลับมา ลูกเขาตอนแรกก็บางคนก็คิดว่าอยากจะกลับมาแต่ไปมาก็ก็ไม่ได้มาอยู่ดี เพราะบรรยากาศแบบนี้ผมอยากให้เปิดมันจะได้ไม่เงียบไม่เหงา พอปิดมาเนี่ยเงียบเหงาเลย
ในนครพนมแล้ว
ใหญ่ที่สุดในนครพนมตอนนั้นเป็น
ตอนนั้น
มีอยู่แห่งเดียวเนี่ยที่เชิดหน้าชูตา เวลาแขกมากินมาอะไรก็มีแต่คนบอกโอ้สวยดีอาหารทำอาหารก็อร่อย หอนาฬิกานี่เสร็จ ก็ยังมีสำล้อกันพลุกพล่านเต็มเลยนะครับ
ทำไมตัดสินใจเก็บรูปเก่าไว้ครับ
ผม ชอบของเก่าอนุรักษ์ของเก่ามาทั้งของเก่าทั้งรูปฮะ ของนครพนมเนี่ยใช่หมดเลย
ชอบของเก่าหมดเลย
เนี่ยใช่หมดเลย เนี่ยย่านบ้านหลังเก่า
ก็เลยเก็บรูปเก่าๆไว้
ครับเก็บรูปเก่าไว้ ผมจะสะสมของเก่าทั้งรูปทั้งนาฬิกาทั้ง <laughs> ของใช้ต่างๆ
ทำไมคิดว่าต้องสะสมของเก่าที่เป็นบ้านเมืองเราที่อยู่นครพนมเนี่ยครับ
เพื่อ เห็นว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นของรุ่นใหม่หมดเสร็จแล้วก็ คิดว่าของเก่าเนี่ยลูกลูกหลานบางที จะยังไม่เห็นไม่เคยเห็น